สวัสดีค่ะ ส่งงานค่ะ สตาร์ทรถค่ะ สตาร์ทรถมาเป็น Daylight Two Step นะคะ ไฟหรี่ค่ะ ไฟหรี่เป็นวงแหวน แอล อี ดี นะคะ ไฟเลี้ยวค่ะ อ่า ไฟเลี้ยวตัวนี้เป็น two step นะคะ ไฟต่ำค่ะ โอเค projector ทางร้านทุกตัวเป็น bi-xenon สูงต่ำในตัวนะคะ สูงค่ะ ไปค่ะ เดี๋ยวเรามาชมแสงหน้าตัวรถกันนะคะ โอเค สูงค่ะ ปล่อยค่ะ เดี๋ยวเรามาชมแสงผ่านฟิล์มตัวรถนะคะ สูงค่ะ โอเค ไปค่ะ แสงสว่างนอกตัวรถและในตัวรถไม่แตกต่างกันนะคะ คันนี้เป็น Mazda บี ที ห้าสิบ นะคะ โคมเดิมลูกค้าเป็นหลอดฮาโลเจนนะคะ ไม่สว่างนะคะ ลูกค้าได้เข้ามาติดตั้งชุด projector นะคะ คุ้มสุดคุ้มนะคะ เป็น BI-VOX เก้าจุดหนึ่ง พร้อมประหลาด ยู พี เอส ห้าสิบห้า วัตต์นะคะ รับประกันตลอดอายุการใช้งานนะคะ แล้วก็มี Daylight Two Step นะคะ สนใจงานดีๆเนียนๆ ติดต่อได้ที่ทางเพจ Facebook BT Premium Auto Xenon ทุกสาขาค่ะ ขอบคุณค่ะ